แล้วก็ในส่วนหัวข้อที่สามนะครับ TPOLY Outlook นะครับก็คือจะดำเนินการนำเสนอโดยคุณสุรชานะครับก็จะบอกถึงในส่วนของ Backlog นะครับแล้วก็คือแล้วก็เป้าหมาย ในการประมูลงานในปีหน้านะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็น Section คิว แอนด์ เอ นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำบริษัทไทยโพลีคอนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับบางท่านในที่นี้นะครับหรือที่รู้จักไทยโพลีคอนอยู่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะรู้อยู่แล้วว่าบริษัทไทยโพลีคอนเนี่ยทำธุรกิจอะไรแต่ผมขอทบทวนอีกครั้งให้กับ นักลงทุนนะครับหรือสื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้ทราบว่า ไทยโพลีคอนเนี่ยนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับ บริษัทไทยโพลีคอนนะครับจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับก็ดำเนินธุรกิจรับเหมาก่อสร้างปัจจุบันนี้เนี่ย เอ่อก็เป็นระยะเวลาได้ประมาณสักยี่สิบสามปีนะครับยี่สิบสามปีที่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างมาโดยตลอดนะครับเราก็เริ่มจากการที่เป็นผู้รับเหมาช่วงนะครับ เอ่อรับงานประเภทโรงงานนะครับแล้วก็ขยายตัวนะครับเข้ามาสู่เป็นผู้รับเหมาหลักหรือที่เราเรียกกัน ในวงการว่า Main Contractor นะครับแล้วก็เราในช่วงของปี สองพันห้าร้อย เอ่อในช่วงของปี สองพันเจ็ด นะครับเราก็ได้มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนนะครับ เป็นสองร้อยหกสิบล้านบาทเพื่อเตรียมตัวนะครับที่จะเข้า ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ในช่วงของปี สองพันแปด นะครับบริษัทเนี่ยก็ได้เพิ่มทุนอีกครั้งเป็นสี่ร้อยล้านบาทนะครับ ชำระอยู่ที่สามร้อยหกสิบล้านบาทนะครับแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับ แล้วก็ในปี สองพันแปด เช่นเดียวกันนะครับบริษัทเนี่ยก็ได้รับการรับรอง เอ่อ ไอ เอส โอ นะครับ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด จากสถาบันบูโรเวริตัสนะครับเป็น เอ่อ ไอ เอส โอ ตัวที่สองนะครับที่ที่ได้รับนะครับจากที่เคยได้รับเมื่อปี สองพันห้า นะครับเพื่อเป็นเครื่องยืนยันในเรื่องของการบริหารงานนะครับที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับ แต่ช่วงการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของบริษัทนะครับก็คือที่บริษัทเติบโตแบบก้าวก้าวกระโดดนะครับก็คือเป็นช่วงที่หลังจากที่เราเนี่ยได้เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันทำให้ชื่อของบริษัทเนี่ยกับผู้ว่าจ้างหรือว่าลูกค้า customer นะครับเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงของปี สองพันแปด เนี่ยเรามีโครงการที่บริหารอยู่ในมือเนี่ย ประมาณสักไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบโครงการนะครับแต่ในช่วงของปี สองพันเก้า นะครับที่เราเนี่ยเข้าเข้าตลาดนะครับกลุ่มลูกค้าเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับช่วงนั้นเองเนี่ยในปี สองพันเก้า เนี่ยเรามีโครงการนะครับที่เข้าไปบริหารงานนะครับเอ่อเข้าไปรับก่อสร้างนะครับ ถึงประมาณยี่สิบกว่าโครงการนะครับในช่วงนั้นเองเนี่ยเป็นช่วงที่เราขยายตัวค่อนข้างจะเยอะนะครับทางทีมผู้บริหารเนี่ย ก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับว่าเราควรจะต้องมีระบบนะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการติดตามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระแสเงินสดการควบคุมต้นทุนนะครับต่างๆเราก็เลย มีการ invest ในเรื่องเกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะครับคือระบบ อี อาร์ พี นะครับ โดยที่เราเนี่ยได้ เริ่ม implement นะครับในช่วงของประมาณกลางปี สองพันเก้า นะครับซึ่งตรงนั้นเองเนี่ย ในสถานการณ์ตอนนั้นนะครับจากเดิมที่เรามีประมาณสิบโครงการเราขึ้นไปยี่สิบโครงการเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าเราต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วยอีกทั้งเนี่ย ในเมื่อเราพัฒนาระบบแล้วสิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อก็คือเรื่องของบุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยก็มีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เข้ากับระบบใหม่สิ่งต่างๆที่วางเอาไว้ในช่วงของปี สองพันเก้า ในระดับทีมบริหารเนี่ยที่วางเอาไว้ก็ส่งผลให้ในปี สองพันสิบ นะครับในเรื่องของตัวเลข รายได้ก็ดีหรือว่าอัตรากำไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำไรขั้นต้นกำไรสุทธินะครับก็ทำให้ recover กลับมานะครับขึ้นค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันเก้า นะครับเมื่อปี สองพันสิบ นะฮะเทียบกับปี สองพันเก้า นะครับ ก็ในส่วนของปี สองพันสิบ เนี่ยเราก็เริ่มใช้ระบบ อี อาร์ พี นะครับเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็ในปีนั้นเองหลังจาก รับรู้รายได้ คิว สาม นะครับเราก็มี backlog นะครับอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า พันล้านนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าสูงสุดนะครับตั้งแต่เราเนี่ยจัดตั้งบริษัทขึ้นมาเลยในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบ เองคณะบริหารเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันถึงแนวทางของบริษัทในเรื่องเกี่ยวกับ Business Model ว่าเราจะไปยังไงต่อนะครับเรามีเป้าหมายว่าบริษัทไทยโพลีคอนเนี่ยตั้งใจที่จะเป็น ผู้รับเหมานะครับที่ มีความมั่นคงและยั่งยืนนะครับไปถึงร้อยปีเลยนะครับในเรื่องของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับเราจะทำยังไงให้เราโตขึ้นนะครับอันที่สองคือเราจะมีธุรกิจอะไรนะครับที่เข้ามา ช่วยเกื้อหนุนกันแล้วก็ ทำให้ไทยโพลีคอนบริษัทแม่เนี่ยมีความยั่งยืนตอนนั้นเนี่ยเราก็มองถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานนะครับ แต่ ในช่วงนั้นเองนะครับเราก็เลยมองว่าธุรกิจพลังงานเนี่ยเราเริ่มจับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ละนะครับมีการศึกษาข้อมูลโดยตลอดนะครับ แล้วก็มองว่า เราคงจะต้องโตต่อไม่ว่าจะเป็นธุรกิจรับเหมาธุรกิจพลังงานหรือว่าธุรกิจทางด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับเราก็เลยมองว่าเราคงจะต้องย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ อยู่ใน SET นะครับในตลาดใหญ่อย่างที่เราเคยรู้จักกันนะครับอันนั้นคือเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะครับซึ่งเรามองว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย advantage หรือผลประโยชน์ที่เราจะได้หนึ่งก็คือต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลงนะครับสองก็คือพันธมิตรหรือว่า partner ทางธุรกิจที่เราจะได้นะครับเพราะว่า เวลา partner เขาหรือว่าบริษัทต่างชาตินะครับที่เข้ามา หา partner หรือว่าจะทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องสกรีนจากหน้าต่างของตลาดหลักทรัพย์เป็นหลักก่อนนะครับนะฮะ ก็เราก็เลยตัดสินใจย้ายตัวเราเองเนี่ยนะครับจาก เอ็ม เอ ไอ นะครับขึ้นไปที่ SET เมื่อประมาณวันที่ สิบหก ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ก็ในปี สองพันสิบเอ็ด ก็เป็นพัฒนาการที่สำคัญอีกนะครับเรา เอ่อได้มี backlog นะครับสูงสุดเป็นประวัติการเลยนะครับ ประมาณ ห้าจุดหก พันล้านนะครับอันนี้ถือว่าสูงที่สุดเลยนะครับที่เรามี แล้วก็ตัวเป้าหมายรายได้นะครับเราตั้งเป้าตั้งเป้าหมายไว้เมื่อต้นปีนะครับเราตั้งเป้าหมายไว้อยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราปรับลงเหลืออยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อมันมีผลกระทบเรื่องของการน้ำท่วมนะครับเกี่ยวกับลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเขามีการชะลอโครงการออกไปบ้างนะครับซึ่งเป็นในเรื่องที่รายได้เราเนี่ย จะรับรู้ในปีนี้แต่มันถูกเลื่อน ไปรับรู้ในปีหน้านะครับลูกค้าไม่ได้หายไปไหนแต่เป็นการเลื่อนออกไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทางคุณสุรชาคงจะขยายความให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบเอ็ด จากแผนที่เราวางเอาไว้เมื่อปี สองพันสิบ เกี่ยวกับธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจอสังหานะครับเราก็ได้จัดตั้งนะครับ บริษัทขึ้นมานะครับอีกสองบริษัทนะครับเป็นธุรกิจพลังงานแล้วก็อีกหนึ่ง บริษัทเกี่ยวกับธุรกิจ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในช่วงของปี สองพันสิบเอ็ด นี้เองนะครับเราเนี่ยจะกลับเข้าไปสู่นะครับในช่วงของปี สองพัน สองพันเก้า นิดนึง ช่วงนี้เนี่ยในปีนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยขยายตัวมาก นักลงทุนนะครับหรือว่านักวิเคราะห์ทุกท่านเนี่ยจะสังเกตได้จาก backlog นะครับปัจจุบันเนี่ย backlog เนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพันสี่ ถึง ห้าพันหกร้อย นะครับเรายังไม่ตัดการรับรู้รายได้ใน คิว สาม นะครับ backlog เราเราโตขึ้นนะครับเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเรามีงานอยู่แล้วนะครับไซต์งานของเราโตขึ้นนะครับเราต้องยอมรับตรงจุดหนึ่งว่าระบบเรามีแล้วนะครับแต่เราก็ต้อง recruit คนเข้ามาใหม่นะครับเพื่อที่จะมารองรับการขยายงานนะครับจุดนี้เองเนี่ยคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ ในเรื่องของตัวระบบดีหรือวัฒนธรรมองค์กรที่ดีของเรานะครับมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คล้ายๆกับเป็นช่วงปี สองพันเก้า ที่ว่าเราโตเยอะเราต้องมีระบบเข้ามานะครับในปี สองพันสิบเอ็ด นี้เองเนี่ย backlog เราโตนะครับจากปีที่แล้วเราปิดไปน่าจะประมาณสัก สามพัน นะครับปีนี้เราโตตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ เนี่ยมันมันโตค่อนข้างจะเยอะนะครับมันก็จะเป็นปีปีหนึ่งที่เราเนี่ย ฝ่ายบริหารก็ทำงานกันหนักนะครับว่าเราจะบริหารทรัพยากรบุคคลยังไงนะครับให้เข้ากับระบบนะครับแล้วก็จะพัฒนาระบบยังไงเนี่ยเพื่อที่จะให้สามารถครอบคลุมกับงานที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีมูลค่า โทษทีนะครับเรามีโครงการนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก โครงการณปัจจุบันนี้นะครับแต่ปีหน้าแล้วก็ในอนาคตอีกสักสามปีเนี่ย การบริหารโครงการหรือว่าการก่อสร้างของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าตาไปนะครับโครงการเล็กๆเนี่ยมันคงจะลดลงนะครับการประมูลงานของเราเนี่ยเราจะเข้าประมูลงานในสเกลที่มันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าโครงการนะครับ จำนวนโครงการจะลดลงแต่ไซส์ของโครงการเนี่ยมันจะมากขึ้น นะครับจากเดิมที่เราประมูลงานสองร้อยนะครับสามร้อยล้านนะครับในปีนี้เนี่ยเราได้โครงการใหญ่ๆนะครับที่เป็นระดับหลักพันล้านเนี่ยมาประมาณสามโครงการ นะครับล่าสุดเราก็ได้โรงไฟฟ้าที่จะนะ นะครับเป็นในเรื่องของงาน civil นะครับงาน foundation